มหาแห้งเจี๊ยบ
ครับอืมครับ
ค่ะแม่
อาจารย์แลค่ะ
ผม ครับผม
เจ๊เอียงน้ำได้ไหมล่ะ
อืม
อืม
นะ
นั่งอยู่หันบัดนี้ก็เขียนแม่มัน
เน้นตัวนี้
อืม
ลงมานั่งน้ำผม บ่แม่นั่งตรงนี้ล่ะแม่บ่ลงไปดอกบางนายบ่ขึ้นมาหาแม่บ่ผมบ่ขึ้นผมอยู่ข้างล่าง
อืม
อืมเพิ่นสิอยู่ข้างล่าง
ผมนั่งข้างล่างก็ได้แม่ผมสิเขียนข้างล่างให้แม่
อืม
โอ
อืม้
ก็เลย เพิ่นเขียนหังแต่บ่เห็นปากกาดอกเขียนดอกแต่เพิ่นเขียนตัวเลขให้เห็นเนาะ
อืม
ก็เขียนตัวเลขก็ชัดก็ชัดงามอยู่ดอกเพิ่นเขียนคือ
อืม
อืม
ว่าผู้ใหญ่เขียนน่ะ
อืม
อืม
แต่ว่า
ก็เลยว่า
มือเขียนหักเป็นตัวเลขดิ
แม่นเอาปากกาล่ะแต่ว่าเอาตัวปากกาที่พ่อเพิ่นซื้อให้นั่นล่ะ
โอ้ ครับ
สมมุติพ่อเพิ่นซื้อให้นั่นล่ะเพิ่นเอา
อืม
เออ
มาเขียนน่ะ
อ๋อ
อืม
มาเขียนบัดนี้ผมมาสิให้พ่อบอกว่าพ่อบ่รู้เรื่องเพิ่น
โอ
โอ้
้
อืมงวดว่าหันถึงหลายบ่แม่
สิให้พ่อบ่อันเขียนใส่มือพ่อมันก็พ่อก็เขียน อัน 4444แล้วก็ผมได้เขียนเพิ่นว่า
โอ
เด้
้
โอ้ของแม่นเลยแม่
เขียนให้พ่อ 4444นั่น
เออ
พ่อก็รับมีแต่รับมีแต่รับผมบ่สิอัน
โอ้
สิบ่ให้พ่อดอก พ่อก็บอกแต่กับคนอื่นบ่บอกกับผมพุ่นล่ะว่า
อืม
โอ
อืม
อื้ม
เพิ่นว่าพ่อบอกกับเพิ่นเขียน
โอ้
ครับ
เลขให้เพิ่นมันก็พ่อก็เว้าบ่ได้เพิ่นว่า
อืม
เออ
เออ
พ่อก็เว้ากับผมเพิ่นน่ะ
ครับ
อืม
ผมสิไปอยู่หยังกับพ่อเพิ่นว่า
อืม
อื
บ่แต่กับคนอื่นเพิ่น
เออ
ม
ว่าบ่คิดฮอด
อืม
โอ้
ลูกจังเม็ดเพิ่นว่า
ป
สั่นแหล้ว
อ้ย
าดตัว
สะพ่อเพิ่นบ่อยากมา
า
เพิ่นว่าเว้า
แล้วแหม
อืม
เบิดคนเบิดคนแม่จังกันคนนั่นคือจังแบบว่าแม่ก็ลูกเว้ากันนี่ล่ะ
อืม
โอ
โอ้
อืม้
แสดงว่าแนวทางจองหวัดกับมาแนวทางจองหวัดมากกับที่17มาก่อนแม่นแล้วบ่แม่
แต่1771นั่นล่ะเพิ่นให้แต่ต่องวด
อืม
อืม
เพิ่นให้ต่องวดนั่นเพิ่นให้จังซี่เด้อต่องวดน่ะ
เป็นว่าไดครับ
เพิ่นให้5 569
569
แม่น
ครับ
569บัดนี้เพิ่นก็มาบวกอีกเขียนบวกเนาะ
ครับ
อืม
เขียนบวกเพิ่นก็เขียน171ให้
ครับ
17 จ้า171ตั้งแต่ต่องวดพุ่นล่ะค่ะ
171 ครับ
บัดนี้ เพิ่นก็ บอกมาเรื่อยๆแต่7117นี่ล่ะ
บอกย้ำอยู่ตัวเดียวนี่บ่แม่
อืม
แม่น1771สิย้ำอยู่เรื่อยๆบัดนี้ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้717เนาะก็ซื้อไว้717แล้วก็
อืม ครับ อืม
711แล้วก็771กลับไปกลับมาละเลขกันของเพิ่น
ครับ
ครับ
อืม
บัดนี้ ก็เลยฝันว่าตำรวจจับ
อืม
อืม
ตำรวจจับบัดนี้ ก็ว่ายางมาเฮ็ดงานนี่ล่ะ ก็เลยจังตำรวจจังจับ
อืม
อยากจับก็จับซะก็เลยว่าสิ
อืม
ไม่ฝันนะบ่แม่
อืม
น้องฝัน
อืม
อืม
อยากจับก็จับซะก็เลยว่ามันเลขเขาแล้วบ่ก็เลยว่าสิแต่ตัว
อื
อืม
ม
งวดพุ่นล่ะ
ครับ อืมแสดงว่าย้ำมาแต่ตองวดอยู่ตลอดบ่
อ
จ้า
เปลี่ยนแปลง
ืม
7117นี่ย้ำตลอด
อืมโตย่ำหนักๆคือ1771
ครับ
แต่ว่า 6996นี่เพิ่งมาย้ำหมู่บ้านนี่เห็นบ่
7117นี่ เพิ่นไปใส่ดอกเพิ่นว่าเพิ่นไปกับหมู่เนาะว่าอยู่บ้านพุ่นล่ะ
อืม อืม
อืม
เพิ่นไปกับหมู่ว่าเมื่อจังซี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นไปกับหมู่ไปเพิ่นก็ได้เพิ่
อืม
อืม
นไปเอาเลขมาเพิ่นว่า ไปได้ตัวใดล่ะบางหน้าได้ตัวใดล่ะมาลูก ว่าอยู่บ้านพุ่นล่ะว่าอยู่บ้านนำเพิ่นพุ่นล่ะก็ว่านอนอยู่ก็เพิ่นว่าเพิ่นไปเที่ยวมา
เออ
ครับ
อืม
ไปเที่ยวมาเพิ่นว่าบักนายไปไสมาล่ะลูกบักนายมาไสล่ะลูก
อืม
ผมไปเที่ยวกับหมู่เพิ่นว่า
เออ
อืม
ไปจักคนแล้วไปจักคนก็ไปหลายคนอยู่ไปกับหมู่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
อืม อืม
อันนี้ผมได้เลขมาให้แม่เพิ่นว่าตัวใด
อืม
เออ
ล่ะบักนายเอิ้นแต่บักนายเนาะ
เออ
ครับ
เอิ้นแต่ลูกเอิ้นแต่บักนาย บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าผมได้17ตัวเดียวแม่มาเพิ่นว่า
ไอ้ยา
ก็เน้นแต่17
อืม
17ให้แม่นั่นล่ะ
อ
อืม
อืมื
ม
มื้อคืนเพิ่นก็บอกอยู่ว่าให้ซื้อ17ไว้เด้อแม่เพิ่นว่า
มื้อ
เออ
ลง
คืนก็บอกติ
โอ้มันขึ้น
17 ก็บอก ขึ้นก็ย้ำ
อ๋อ เออมื้อคืนมาอีกอืม
เพิ่นไปกองฉลากมากพี่น้อง
โอ้เพิ่นย้ำหนักๆคือเป็น17
ย้ำแต่17ย้ำแต่17ตัวเดียว
อืม อืม
ก็ ย้ำอยู่หั่นน่ะ17น่ะก็เลยซื้อ
อืม
อืม
17ไป
อืม
แต่ว่าคือว่าสิซื้อ17ตัวเดียวบ่จังว่าอยู่นี่ก็ว่าซื้อหลายแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่าซื้อแม่ซื้อได้หลายเลยติ
ซื้อไว้หลายแล้วอันแต่ว่ามันเลขอั้นน่ะนะก็สิว่า
ครับ
อืม
มันอั้นแฮงมัน
อืม
ก็เลยว่าขอเพิ่นว่า มันมีตัวเปลี่ยนใหม่บ่ลูกก็คุยเพิ่นเนาะ
ครับ
ก็ว่า มันมีตัวเปลี่ยนใหม่บ่ล่ะลูก บางนายไปเบิ่งดีๆเบิ่งมันอื่นมันคือออกได้ลูกบางนายไปเบิ่งดีๆเบิ่งลูก
ครับ
แล้วจะค่อยมาบอกแม่อีกทีนึงเดี๋ยวแม่โทรบอกพ่อได้
อืม
ครับ
พ่อกับแม่เพิ่นเงินละหลายแล้วได้ก็เลยว่า
ครับ
เลขบางนายนี่แม่กับพ่อเพิ่นหลายแล้วได้เงินก็เลยว่า
อ
อ๋อื
ม
วันนี้ เพิ่นบ่ออกมาบ่มีเงินใช้ได้ก็เลยว่าสิบ่มีเงินซื้อน้ำแดงให้บักนายได้คันบ่ให้ตรงๆก็เลยว่า
ครับ
โอ้ถึงมีเงินซื้อน้ำแดงให้
แม่ หนู
อืม
มีเงินซื้อน้ำแดงให้ได้ก็เลยว่าสิคันบ่
อืม
ค่ะ
ออกสามตัวให้แม่
มาคุยกับแม่เฮียงนะ
แม่เพิ่นว่ายังบ่เชื่อของเงินอีกอยู่บ่เพิ่นว่า
อืม
เออ
ยังบ่เชื่อของเงินอีกอยู่บ่บ่เชื่อดอกคันบ่ออกมาก็เลยว่าสิ
ค่ะ
บ่เชื่อเพิ่น ยังบ่เชื่อของเงินอีกอยู่บ่แม่ผมให้มานี่จักงวดแล้วยังบ่เชื่อผมเพิ่นว่าเนาะ
อืม อืม เออ
เออ
มันก็เถียงกันแบบคือคล้ายเถียงลูกแม่กับลูกเว้ากันก็เถียงกันเว้ากันไปเว้ากันมาจังซี่นะ
เออเออ
เอาไม่แห้งถึงเรื่องพันจังหวัดเหรอครับ
บัดนี้ ประเด็นก็เลยว่า อันนั้น ไปเมื่อไปหาพ่อไปเมื่อหาพ่อไปลูกไป
ค่ะ
อืม
บอกไปหาพ่อ จนฮอดเที่ยงคืนยังบ่ได้ทันได้นอนเลย
อืม
เมื่อคืนปวดซ้ำนั่นล่ะ
มื้อคืนนี่บ่เดี๋ยวนี้
มันขึ้นนี่บ่แม่
เมื่อคืนนี่โทรไปหาพ่อก็ 4 ทุ่ม
โอ้ ค่ะ
อืม
ก็บ่นอนก็ยังมานอนได้ฮอดเที่ยงคืนจะเบิ่งนาฬิกาหูเมื่อขึ้น
เออ
หลับบ่หลับแน่บ่หลับแน่ก็เลยหูเมื่อขึ้นเบิ่งนาฬิกาเที่ยงคืน
อืม
เอาง่ายๆเพิ่นเน้นก็คือ7117
แม่น
เน้นมื้อขึ้นแต่ว่าหามื้อขึ้นนี่ไปกองฉลากมาบ่ได้6 9มา
เมื่อคืนบ่ได้ไปไปเมื่อก่อน
ลงไปมื้อก่อน
โอ้กองฉลากไปมื้อก่
อืม
อันก่อนน่ะ
อน
อืม
เมื่อคืนนี่เครียดให้แม่ว่าแม่ไล่เพิ่นเมื่อ
ครับ
อืมไปกองฉลาก
อืม
เครียดเพิ่นไห้เพิ่นบ่เมื่อ
มาบ่ได้ 6 9 มา
อืม
อืม
แม่มันเครียดเพิ่นบ่เมื่อเพิ่นไห้
ใช้แผ่นเล็กแล้วพอดีเลย <laughs>
ไหลมาหาพ่อเพิ่นก็บ่
เน้นเน้น
เน้นๆพี่น้องเอา
เมื่อ
เน้นเน้น
ให้ว่าย้ำโค้ง
จับดูพ่อ
อืม
สุดท้ายของแม่เฮียงเด้อพี่
เออ
อ่า
น้องเด้อใครที่เพิ่งเข้ามา
เออ
แสดงว่าแม่หมานอยู่ตลอดนี่ได้นี่เนาะ
ครับ
โอ้
ได้งวดเลยแม่
จังหวะน้องหมาน่ะก็ได้อยู่2-3 งวดมันนั่นล่ะ
อืม
สามงวดติดๆ
อืม อ่า
แม่น
ปะโทษ งวดว่าหันว่าเป็นล้านแตกเลย
เพราะว่า
เอา
ก็ได้อยู่หั่นบ่มัน
เริ่มเขียนสามตัว
ซื้อ
ห้า
ให้ตัวละ
หลายนะซื้อหนักแฮง
สามตัว
เขียนหกตัวพุ่นละไป
อืม
อืม
คันแม่
ถ้าเพิ่นให้มาทั้งเบิดก็เป็นหกตัวเนาะ
อืม
เออหก
พ่อไว้เนาะ
นพ่อไว้เพิ่นเชื่อนะ
ตัว
บวกเด้
เดี๋ยวจะสรุปให้นะคะ
เออ
41 4ตะกี้โอ้ยพากันมีเงินแล้วล่ะ
ครับ
โอ้ถ้าเอาแต่414แต่แม่
อืม
แม่นแต่แม่นมันเพิ่นเชื่อน่ะ4114น่ะเพิ่นจำแต่ 4114เนาะ
โอ้กำลังจับทิศทางอยู่
อืม
เพิ่นฝันก็ฝันเกี่ยวน้องเนาะก็ฝันว่าน้องอันนึง
อืม
ไปเอารถชนเขาเนาะ
ค่ะ
อืม
ครับ
มันก็เลยแบบ มัน
อืม
ก็เห็น1441น่ะเนาะ
ครับ
อันนี้คือเพิ่นเขียนไว้เด้อครับเด้อเพิ่นบอกไว้แต่พุ่น
ก็เลยได้ตัวน้องนำแน่ก็เลยซื้อเอา
นะ
งวดนี้เห็นป่ะพ่อ
งวดนี้ล่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ต่องวดที่มี569
569
อืม
นี่
171
171ครับ
ชัดเจนพี่น้อง
อืม
ให้ว่าเป็นหกตัวตัวนี้
เออเป็นหกตัว
อืม
แสดงว่าเพิ่นเป็นเน้นมาเมื่อก่อนนี่ก็คือ
ละ
แต่บ่ฮู้ว่า
ไปกองฉลากมาหกเก่าตัวเดียวทำไมเนาะ
ชุดใดชุดหนึ่งเป็นสามตัว
จ้ะ
อืม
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 นี่แหละปัญหามันคือว่าเฮาบ่ฮู้ว่าชุดใดชุดหนึ่งสิเป็นสามตัว
อืม
นี่ล่ะมันเลขหกตัวแหละแต่ตัวใดเพิ่นน่ะเพิ่นก็ย้ำ
เออ
ค่ะ
17ตัวเดียว17 17นี่ล่ะ
17 ตัวเดียว
อืม
แม่น
เฮ็ดจังได๋เพิ่นก็มัก 17 บ่แม่
ซื้อ 17เด้อแม่ 17ตัวเดียวซื้อ17เด้อแม่เด้อเพิ่นว่า
เออ เออ
อืม
เพิ่นก็ย้ำแต่อันตัวเดียวๆว่าตัว 69นี่เพิ่นกับ
อืม
อืมมันใหญ่กว่า
56นี่เพิ่นให้เขียนข้าง
มันไง
<laughs>
ล่าง
ครับอืม
อันนี้พอดี
เขียนข้างล่าง
เอา มันบ่ได้
ก็ย้ำแต่ข้างล่าง
มันบ่ได้เงินล้านนี่แม่ตัวเดียวมันยากอยู่เด้ซื้อลำบากอยู่เด้
แม่น แม่น
อืม
เกิดเราขอเพิ่นอยู่ได้เพิ่นบ่ได้ให้แหม
อืมคือไปขอเพิ่นอยู่
อืม
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็มาย้ำตั้งแต่17กับ 69แต่ว่า
อืม
เรื่องว่าแม่ซื้อไปหลายแล้วลูกแม่บ่มีเงินใดคันบ่ถือก็
สามตัวเพิ่นให้ไว้แล้ว แต่ว่าเฮาสิเขวซื้อ
เออ
ว่าสิ
ต้องมีชุดใดชุดหนึ่งเป็นสามตัว
อืม
อ่า
ในภายสองชุด569กับ171นี่
ที่แน่มันให้หกตัวมา
เออ
มีห้ามีเก้ามีหกมีหนึ่งมีเจ็ดมีหนึ่ง
แม่น แม่น
อืม
แต่บ่รู้ว่าชุดใดสิเป็นบนชุดใดสิเป็นล่าง
ล่ะเพิ่นให้ต่องวด อาจสิออกตัวงวดเพิ่นก็ได้เด้อเพราะว่า
อืม
เลขเพิ่นนี่มันสิออกตัวเก่าของเพิ่นเด้
อ้าว เออ
ฮะ
อืม
สิมาตัวใหม่มันสิบ่ค่อยได้สิออกตัวเพิ่นให้ตอนแรกๆ
อืม
อ
ตอนืแต่คลิปแรกคือเพิ่นให้อันเฮาลงคลิปไปนี่คือ569
ม
171เนาะ
เพิ่นให้ตัวแรกมาเลยเด้
แต่ว่าเพิ่นมาย้ำ 17 17 17ตลอด
มาให้ย้ำ
ห้าหกเก้า
อืม
แต่เพิ่นย้ำคันเพิ่นย้ำตัวใดน่ะตัวนั้นล่ะมันสิมา
เออ เออ
โอ
อืม
แต่แม่คิดว่าเพิ่
้
เลขของเพิ่น
นย้ำแต่ 17นี่บ่
แม่น
อืม
เลขเพิ่
อืม
17
นย้ำตัวเก่านั่นคือ 1991น่ะ
อืม ครับ
เว้าให้เหลือใจให้เนาะแหน่
คือง
<laughs>
เนาะ
วดว่าหันนี่เพิ่นก็ยึดนำไอ้ย่ำอยู่ตัวเดียวคือ9191อยู่หั่นติ
แม่น9119นี่ล่ะเพิ่นเขียนแต่ตัวเก่าๆเขียนตัวเก่าให้มันก็แล่นขึ้นเตียงขึ้นลงขึ้นลงสิมันก็แล่น
อืม อืม
เพิ่นก็ย้ำว่าตัวเก่าๆตารางนี่ล่ะ
อืม เออ
สามงวดงวดที่สี่พี่น้อง FC นี่งวดที่สี่
อืม ครับ
งวดที่สี่ของเพิ่นงวดบางหันว่ามันล้านแตก
วันนี้ เพิ่นก็ย้ำแต่ตัวเก่าๆนี่ล่ะ
นี่สัมภาษณ์แม่เฮียงนะคะ
อืม
ครับ
แม่นครับ
ใคร
อืม
สัมผัสสดๆพี่น้อง
ที่
FC ท่านใดกำลังเบิ่ง
เพิ่งเข้ามา
อ้าว
อยู่ตอนนี้พี่น้อง ผู้อยู่ทางไกล
ซื้อลองเบิ่งอัน 56 96นี่ล่ะแล้วก็
หืม อ่า
เออ
711แล้วก็
เอาให้ตัดเอาอยู่ในนี่แหล้วเนาะอืม
อืม
171ซื้อกลับไปกลับมาเลขเพิ่นนี่
อืม
อืม
คันอยากซื้อขึ้นซื้อลงก็ เอา06 0 07 27ก็ซื้อขึ้นไปคือซื้อขึ้นมาเอา
เออ
คันผู้มีเงินก็ซื้อแบบนั้นคันบ่
อืม
เออ
มีเงินก็เอาโตเพิ่นบอกนี่ล่ะ
เออ
ครับ
69
สำหรับคุณทุนสำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะ
อ่า
คนทุน
เอาตัว
อืม
หน่อยนะก็
นี้เลย
ทุนน้อย
เอาโต
อืม
อ
เพิ่น
ครับผม
คันืผู้ใดทุนหลายก็คือ
ม
อืม
ว่า เอาขึ้นเอาลงไว้แน่ทั้งหน้าทั้งหลังสินะ
ค่ะ
ครับอืม
เพราะว่าเลขของเพิ่น
ถ้าผู้ใดทุนหน่อยจัดตัวนี้เลย
แม่น
อืม
ต้องเอาขึ้นเอาลงไว้แน่เพราะว่าก็กันไว้แน่
อืม
อ
ครับ
ก็บ่แม่นืเป๊ะๆบางทีเพิ่นก็
ม
บ่ได้มานอนเนาะ
ครับ
ครับผม
อืม
เพิ่นบอกมาเนาะ
ครับ
อืม
ก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดก็ซื้อคือกันนั่นล่ะก็ซื้อตามเพิ่นบอกก็
อืม
อืม
ซื้ออยู่คือตามเพิ่นบอกนั่นแหละแต่
เอามาลุ้นวันที่สี่กันนะแม่เนาะ
เอา
ว่าแม่เฮียงมักแห้งหลาย
อืม
มัก
17ตัวเดียว
ฮะ
มักยังก่อนแม่
หนึ่งตัวได้วะ
17ตัวเดียว
โอ้
โตเดียว
17 ตัวเดียว
โอ
โคโล
้
เอาครับผม
หาเจ้าระบายสีก่อนพี่น้อง
อ่ะ อ่ะครับ
อืม
เน้นตัวที่น้องให้นี่แหละเนาะครับเนาะ
อ่าอ่าอ่า
17นี่เนาะ
อืมครับ17
จ้ะ
อืม
1 7 7 1
17 ตัวเดียว
อืม
อืม
17ตัวเดียวเลยติ
จ้ะ
ครับผมอืม
เพราะว่าเพิ่นย้ำ17 มาเลยจะต้องวัดมันมาแม่
แล้วก็ 6
อืม
จ้ะแล้วก็6หานี่มักหลายหลาย
ครับ อืมโอ้หกขาก็มาก
โอ้หกหา หกหาแม่
อ่า
เอา
หลายอีก
กับมัก
มัก
อ่า
มักของหาเลขเพิ่นบอกแต่
ครับ
อ
ตรงว่า
FC ก็ไปืตัดเอาน้ำครับเนาะให้ไป
ม
6556นี่แหละ
อืม
ตั้งหกตัวแล้วก็ตัดเอาเนาะครับเนาะ
อ่าอ่า
เนี่ยซื้อตามน้องนี่ล่ะก็บ่ซื้อหลายก็ซื้อหมุนไปหมุนมาของน้องนี่ล่ะก็บ่
อืม ครับ เออ
ครับ
มันสิบ่เป็นเงินหลายนะ
ครับ
ครับ
คันผู้ใดทุนน้อยก็คือว่าหามันออกมา
อืม
ก็จะได้แน่ก็สิบ่เสียดายแฮงอะนะ
เออ
ครับ
เอออืม
ลองซื้อเบิ่ง
อืม
เพราะว่า งวดว่าเอาแสดงว่าสองสามมื้อว่าหันนี่มาหาน้องมาเล่นน้ำน้องมันมาแม่
แม่นบ่ได้ไป
โอ้คือ โอ
อืม้
บ่อยากไปได้ไปแบบว่าไปก็ไปพาวๆเนาะ
อืม
ครับ
ไปแบบ
อืม
พาวๆมา
เออ
ครับ ไปด่วนมาด่วน
แม่นค่ะ
ทีมงานว่าสิไปหาแม่นั่งรถกลับแล้วเครื่องกลับแล้ว
<laughs> รีบไง
อืม
ที่แน่ 17เพิ่นย้ำแต่ 17
ก็ยังว่าจะไปไก่ซื้อไก่ให้
เออ
พี่น้อง
ก็บ่เมื่อเลี้ยง
17 ย่ำ
เอา
โอ้ย
ถ้าแม่นงวดนี้งวดที่สี่เขาพี่น้อง FC สิได้เห็นคุณแม่อยู่ดอนคืออาจจะ
ครับ
อืม
มาเลี้ยงเพิ่นเนาะ
อืมให้
อืม
โอ้ยอัน ก็สิเมื่อยากอยู่แล้วก็ให้พ่อเพิ่นแหล้วเนาะ
โอ
อื้ ม
อืม
ก็สิเมื่อยากอยู่เพราะว่าต้องให้พ่อเพิ่น
เพราะว่า เออ
มอบให้พ่อเพิ่น
อืม
ครับ
เออครับ
มันยากดอกก็ได้เงินล้าน
เออ
อืม
ร้านแตกบ่ยากได้แม่
อืมได้เงินล้านบ่ยากยากเม็ด
เออ
เออ
ร้านแตกก็ได้
อืม
สัมภาษณ์แบบนี้บ่
อืม
ครับ
ครับ
เออ
อืม
อืม
สัมภาษณ์จังซี่ก็ได้แม่
อืม
อืมเอาฝากตอน
จ้า
FC ครับผม
สัมภาษณ์ทางไกล